แม่ลูก ลูกตัวผู้ครับ แม่สูงอยู่ที่ 145 ครับบ่าวต้อม ตัวนี้แบบพีคที่สุดเลยครับบ่าวต้อม เลยกำหนดคลอดมา 10 เดือน 9 วัน คลอดที่ 9 โมงเช้าวันที่ 9 ผมเลยตั้งชื่อเจ้าเก้าจูเนียร์ครับบ่าวต้อม เป็นอนาคตพ่อพันธุ์ครับ แล้วก็ผสมได้แล้วล่ะครับบ่าวต้อม อายุ 2 ปี 4 เดือนถึง 5 เดือนครับบ่าวต้อม เป็นลูกชายเจ้าซันครับ เป็นลูกสาวเบิ้มพันล้านนะครับ มาพร้อมกับลูกชายช้างอุดรนะครับบ่าวต้อม แม่ท้อง 4 เดือนครับ กับลูกชายช้างอุดรนี่อายุ 8 เดือนครับบ่าวต้อม ซื้อ 2 ได้ 3 ครับ แม่สูงอยู่ 147 ครับ
พี่ชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับบ่าวต้อม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่รับชมรับฟังช่องบ่าวต้อมทุกๆ ท่านครับผม
พี่ชัยครับ คลิปนี้จักรายการเนาะ
มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่รายการครับบ่าวต้อมครับ
เด็ดทุกตัวเนาะ
ครับผม เด็ดทุกตัวเลยครับบ่าวต้อม
รู้สึกว่ามีแต่แม่ใหญ่ไหมครับ
ครับ
แข้งขาใหญ่คักทุกตัวไหมครับ
ครับผม ผมชัย อยู่บ้านโคกนกทา ตำบลดงกลาง อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ เบอร์โทรติดต่อ 061-248-4539 เป็นเบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับ เฟซบุ๊กก็พระคุณพ่อแม่ครับผม
พี่ชัยครับ เริ่มรายการแรกเลยเนาะ
ครับ อันนี้รายการที่ 1 ครับบ่าวต้อม เป็นแม่ลูก ลูกตัวผู้ครับ แม่สูงอยู่ที่ 145 ครับบ่าวต้อม ตัวนี้แบบพีคที่สุดเลยครับบ่าวต้อม เลยกำหนดคลอดมา 10 เดือน 9 วัน คลอดที่ 9 โมงเช้าวันที่ 9 ผมเลยตั้งชื่อเจ้าเก้าจูเนียร์ครับบ่าวต้อม
ลูกเพิ่นนี่ลูกผู้ใดครับ
ลูกเป็นหลานของเก้าเจริญครับ พ่อเขาเป็นลูกของเก้าเจริญครับ
ราคาเปิดไว้ครับ
ราคาเปิดไว้ที่ 59,000 บาท ต่อรองได้ครับ มีรถส่งเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมครับบ่าวต้อมครับ
พี่ชัยเปิดราคาพอฟังเนาะ
ครับ
คือควายแม่ใหญ่นะครับพี่น้อง ได้ลูกซ้ายเดินตามนะครับ ผมถือว่าตัวนี้ดีคักนะครับ
ครับ แต่ก่อนก็หลายแสนนะครับบ่าวต้อมตัวนี้
อันนี้คือควายเกิดได้พอมื้อไปพี่ชัย
เกิดตอน 9 โมงเช้าครับบ่าวต้อม
9 โมงเช้า
ครับ
ป๊าด แข็งแรงคักเนาะ
ครับ
โอ้ โครงสร้างมาดีครับพี่น้อง ใหญ่แท้ครับตัวนี้ เป็นพ่อพันธุ์ได้แท้ครับ แม่เพิ่นนี่แล้วครับ ได้ความหนา ความลึก
ความอ่าง
ชัดเจน
เนื้อหนังครับ ครับ มันเป็นควายเก่าเหล่าอุทัยครับบ่าวต้อม
ผมเบิ่งแล้วน่าจะเป็นควายมีราคามาก่อนเนาะ
เพิ่นซื้อว่าแต่ก่อนเกิดซื้อเกือบ 200,000 นะครับบ่าวต้อมครับ
คือคนที่หาไปพัฒนาต้องแบบนี้
แม่นครับบ่าวต้อม
เอาขอเบิ่งหน้าเพิ่นนี่ครับ อู้ไม่ใช่หนาเพิ่นไหมครับ
ครับแต่ก่อนเป็นควายสีดอกเหล้าครับบ่าวต้อมที่ดีมาตรงพื้นที่เลี้ยงนะมันเป็นน้ำซ้ำครับก็เลยเป็นออกสีนี่ครับ
อ๋อ เลยออกแดงจังน้อยเนาะ
แม่นครับบ่าวต้อมครับ
ป้าแต่ว่าหน้าตาเพิ่นงามคักเลยครับตาแต้มแจ่มจ้ำครบชัดเจนนะครับพี่น้อง
ครับทั้งหนาทั้งลึกทั้งอ่างทั้งยาวครับบ่าวต้อม้
อุ ย
เบิ่งลูกกับเป็นตะสั่งครับ
สะอ่อนครับ นี่ไม่ใช่ไงเทครับควายเนาะ
ครับ
แข้งขามาก่อนเลยครับ
เกิดตอน 9 โมงเช้าพอดีเป๊ะเลยครับบ่าวต้อม
พี่ชัยตั้งชื่อว่า
เจ้าเก้าจูเนียร์ครับมันเกิด
ครับ
เลยกำหนดคลอดมา10 เดือนกับ9 วันแล้วก็คลอดวันที่9 9 โมงเช้าครับเวลาคลอด
ครับบอกเลยว่าธรรมดาครับพี่น้องควายน้อยตัวนี้นะครับ
ครับผม น่าติดตามครับเพราะ
เนาะ
มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ครับ
ออกมาถึง24ชั่วโมงนะครับพี่น้องแต่ว่าแข็งแรงคักนะครับพี่น้องสังเกตเบื้องสะดือเบื้องครับยังไม่ได้แห้งอยู่ครับ โอ้พี่ชัยสอนครับ
ครับผม
แม่ลูกตัวนี้นะครับ เอาพี่ชัยขอเบิ้งลำตัวรับข่างแข็งชัดเจนเนาะ
ครับ
<laughs>
รับประกันความหนาความอ่างความลึกเลยครับบ่าวต้อม
พี่น้องเอ้ย บ่ซื้อจังซี่จังซื้อจังใดแล้วครับ คมหนาคมลึกกระดูกแข้งขาชัดเจนทุกอย่างนะครับ
ครับผม
ฟ้าขนาดคลอดลูกแม่พี่น้อง
บ่ยุบเลยครับบ่าวต้อม
ยังมันอยู่จากน้อยเลยครับ
ดูแผ่นหลังนะครับ
อุ้ยโคนหางเพื่อนพี่ชัยคือหางสั่งนะพี่ชัยเนาะ
<laughs> หนาตึบเลยครับ ครับ
หางใหญ่ท่าใหญ่ไหมครับ แต่ก่อนนี่บ่ต่ำกว่า200,000พี่น้องบอกเลยครับ
ก็ประมาณนั้นแหละครับบ่าวต้อมเพิ่นซื้อมาแพงอยู่ครับ
เอาอย่างวุ้นถึงรอบนะครับ เพื่อนเป็นควายที่จูงง่ายเนาะพี่ชัยเนาะเป็นควายที่น่าเลี้ยงอีกแม่นึงนะครับพี่น้องเหมาะสำหรับพี่น้องที่หาควายไปยินคอกยินลงเด้อ
ครับ
นี่พี่น้องเห็นการใจลูกเพื่อนครับผลงานเพื่อนเด็ดเลยนะครับ
ยังไม่ถึงวันนะบ่าวต้อมเกิดตอน9 โมงเช้าเนี่ยครับ
เจ้าของเก่าเพื่อนว่าได้ลูกตัวแล้วครับพี่ชัย
ลูกที่2นะครับบ่าวต้อม
ลูกที่สอง
ครับ
กำลังสดกำลังใสกำลังไหลูกดีครับ เอาพี่ชัยครับเพื่อนอย่างห่วงลูกเพื่อนเนาะ
ครับผม
พี่ชัยกับทวนประวัติพันธุกรรมอีกน้อยนะครับ
ครับนี่เป็นแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับความสูงอยู่145เปิดในราคา 59,000 บาทต่อรองได้ครับมีรถส่งเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมครับบ่าวต้อมครับ
ครับคันพี่น้องอยากได้ควายแม่ใหญ่ที่ใจลูกดีเด้อผมแนะนำนะครับพี่น้องมีเท่าไหร่ครับสู่เท่าไหร่คุยกับทางพี่ชัยครับพี่ชัยให้ได้ทุกราคาเนาะ
ครับผม
ว่าแต่มักนะครับพี่น้องโทรมาต่อรองกับพี่ชัยครับพี่ชัยเป็นคนที่ค่อนข้างจะลดง่ายและก็ใจดีครับสังเกตจากคลิปที่แล้วหลายตัวเนาะพี่ชัยเนาะ
ครับ
เบิดเลยนะครับ เอาพี่ชัยครับไปเบื้องตัวไม้ครับรายการที่2ครับ
ครับนี่รายการที่2เป็นอนาคตพ่อพันธุ์ครับแล้วก็ผสมได้แล้วครับบ่าวต้อม อายุ2 ปี 4 เดือนถึง 5 เดือนครับบ่าวต้อมเป็นลูกชายเจ้าซันครับ ความสูง152ครับบ่าวต้อม
ฟันหนึ่งคู่ป่ะครับ
ครับผม
เปิดราคาไว้ครับ
เปิดในราคา 69,000 บาทต่อรองได้ครับ มีรถส่งเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมครับบ่าวต้อมครับ
ก็ถือว่าเป็นราคาเนื้อเนาะพี่ชัยเนาะ
ครับ เกินเนื้อนิดหน่อยครับบ่าวต้อม
เพิ่นอ้วนนะพี่น้อง ได้ความหนาความลึกกระดูกแข้งขานี่ โอ้ ชัดเจนทุกอย่างนะครับ ฟ้าเล็บเพิ่นพี่น้อง นี่แหละพี่ชัยครับ อนาคตพ่อพันธุ์ที่ดีเยี่ยมเลยเนาะ
ครับผม
ลูกชายเจ้าสั้นนะครับ
เชื่องนิสัยดีครับบ่าวต้อม
ป๊าด ยืนดีพร้อมเลยครับพี่ชัย
ครับ กระดูกแข้งขาใหญ่
ป๊าด แข้งขาหนาพี่น้อง แข้งขาหลังก็ใหญ่ครับ
คือบักพร้าวใหญ่ๆเลยครับบ่าวต้อม
พี่น้องสังเกตเบิ่งขาคนกับขาควายครับ
ขาควายใหญ่กว่าขาคนเหรอครับบ่าวต้อม
ป๊าด ลำตัวยาวพร้อมเลยพี่ชัย
ครับ
ไร้ที่ตินะครับพี่น้อง ผมบอกเลยตัวนี้นะครับ หล่อ สมมุติสมส่วนทุกอย่างนะครับ
สันดังตรงเป๊ะเลยครับ
เนาะพี่ชัยเนาะ ยาวเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องครับ แนะนำเด้อ สำหรับพี่น้องที่หาพ่อพันธุ์นะครับ ไปไว้คุ้มคอกคุ้มฝูงนะครับ ตัวนี้พันธุกรรมประวัติชัดเจนทุกอย่างนะครับพี่ชัยมีใบมีหลอดให้
ครับ มีใบมีหลอดครับ เจ้าของเก่าเพิ่นเก็บใบเก็บหลอดไว้อยู่ครับบ่าวต้อม
เบิ่งท้ายครับ
ดูท้ายสวยๆครับ กกหางใหญ่ปลายหางยาว ไข่หำตรงเพียงดีครับบ่าวต้อม
ผู้ได้เบิดครับพี่ชัย
ครับ สมูทครับตัวนี้ครับ
ไข่หางเนาะ
ครับ
ได้เบิดเนาะ
ยังไปได้อีกไกลเลยครับบ่าวต้อม ควาย 2 ปีกว่าหนึ่งครับ
เอาย่างวนจักรอบครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งสดสงนะครับ สำหรับพี่น้องที่อยู่ทางไกลครับ ตัวนี้ครับพี่ชัยมักหม่องไหนของเพิ่น
มักกระดูกแข้งขา ลำโตยาวครับบ่าวต้อม แล้วก็เอิกบักพร้าวใหญ่ พันธุกรรมของเจ้าสั้นก็ใหญ่อยู่แล้วนะครับบ่าวต้อม อัตลักษณ์ก็ดีครับบ่าวต้อม เบิ่งอกบักพร้าวเลยครับ
ดู
หน้าตาหวานๆ วงเขาสวยๆครับบ่าวต้อม
หัวใหญ่นะครับพี่น้อง เขาใหญ่นะครับ หน้าหล่อ อุ้ย แข้งขาอกพร้าวเพิ่น โอ้ หล่อคักพี่น้อง เอ้า พี่ชัยครับ ประวัติพันธุกรรมราคาอีกรอบ
ครับ นี่คือลูกเจ้าซันนะครับ ความสูง 152 เปิดในราคา 69,000 บาท ต่อรองได้ครับ มีรถส่งเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมครับบ่าวต้อมครับ
ครับ ครับพี่น้องมักก็สอบถามกับทางพี่ชัยครับ ไป พี่ชัยเบิ่งตัวใหม่ครับ สิคำก่อน รายการที่ 3 ครับ
รายการที่ 3 ครับบ่าวต้อม เป็นลูกสาวเบิ้มพันล้านนะครับ มาพร้อมกับลูกชายช้างอุดรนะครับบ่าวต้อม แม่ท้อง 4 เดือนครับ กับลูกชายช้างอุดรนี่อายุ 8 เดือนครับบ่าวต้อม ซื้อ 2 ได้ 3 ครับ แม่สูงอยู่ 147 ครับบ่าวต้อม เปิดในราคา 69,000 บาท ต่อรองได้ครับบ่าวต้อมครับ
พี่ชัยครับ สมมติว่าพี่น้องเงินบ่หลาย บ่ฮอดบ่ถึงนะครับ แยกได้บ่
ก็น่าจะแยกได้แล้วครับบ่าวต้อม ถ้าได้ราคางั้นก็แยกคือกันครับ ลูกมันได้ 8 เดือนแล้วครับบ่าวต้อม
ป้า ลูกเพิ่นแข้งขาใหญ่เลยครับ
ครับ ดูผลงานการส่งลูกเลยครับ
โอ้ ใหญ่นะพี่ชัยตัวนี้ครับ
ครับ เพิ่งสนสะพายเมื่อวานเนี่ยครับบ่าวต้อม เอามาก็สนสะพายแล้วครับ
ป้าด บอกเลยพี่น้องครับ ควายกระดูกแข้งขาดีทุกตัวนะครับ พี่ชัยคัดมานะครับ
ครับ แม่ท้อง 4 เดือนแล้วครับบ่าวต้อม ตรวจท้องแล้วครับผม มีเอกสารครบนะครับบ่าวต้อม ทั้งแม่ทั้งลูก ทั้งใหญ่ทั้งอ่างทั้งหนาทั้งลึกเหรอครับบ่าวต้อมตัวนี้ก็ได้
ผมมองว่าเพิ่นได้กระดูกใหญ่แข้งขาใหญ่
แม่นครับ
เนื้อหนังนี่ได้ความหนาความลึกนะครับ
ขนาดสูบเลยครับบ่าวต้อม เพราะลูกมันรีดนมครับ ก็บ่อยากให้ลูกกินนมแล้วก็ตรวจท้องเมื่อวานในท้อง 4 เดือนครับบ่าวต้อม
โอ้ ลูกนี่คักนะพี่ชัย
ครับ เบิ่งแข้งขาแล้วครับ
พี่น้องเบิ่งข้อขาเพิ่นครับ ใหญ่คักนะครับ ที่สำคัญนะครับพี่น้อง คือเพิ่นได้ความหล่อไหม หน้าตาแข้งขาได้ครบจบเลยนะครับ
ครับ
พี่ชัยครับ แม่ลูกคุ้มนี่ได้เรื่องอย่างเนี้ยครับ
ในเรื่องพันธุกรรมของเบิ้มพันล้านครับ แล้วก็ลูกชายช้างอุดรก็พันธุกรรมก็ดีอยู่แล้วครับ
ครับผม ราคาประวัติอีกรอบนึงครับ
ครับ นี่คือลูกสาวเบิ้มพันล้านนะครับ แม่ท้อง 4 เดือน มาพร้อมกับลูกชายช้างอุดรนะครับ เปิดในราคา 69,000 บาท ต่อรองได้ครับ มีรถส่งเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมครับ ยกได้แยกได้ครับ เพราะลูกชายก็อายุ 8 เดือนแล้วครับบ่าวต้อม
ครับ อ่ะ พี่น้องครับ ผมถือว่าเป็นควายที่น่าเลี้ยงน่าจับนะครับ เอาไปไว้คอกไว้ฟาร์มอีกโคมหนึ่งเด้อ คือพี่น้องมีเท่าไหร่ครับ สู้เท่าไหร่ มักตัวใด สามารถแยกกับทางพี่ชัยได้ครับ
ครับผม
ไปเบิ่งตัวใหม่ครับ รายการที่ 4 ครับ
ครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นหลานเก้าเจริญนะครับ อนาคตพ่อพันธุ์ครับบ่าวต้อม อายุ 13 เดือน ความสูงอยู่ 135 36 ครับ เปิดในราคา 35,000 บาท ต่อรองได้ครับบ่าวต้อม เพิ่งสนสะพายได้ 2 วันครับ
พี่ชัยครับ บอกเลยตัวนี้เด็ดคัก
ครับผม ดูกระดูกแข้งขาครับบ่าวต้อม ยังบ่เป็นเชือกครับบ่าวต้อม
พี่ชัยสนเขาเมื่อไหร่ครับ
เมื่อวานนี้ครับ
เมื่อวาน
ครับ
หน้าหล่อเขาใหญ่กระดูกแข้งขานี่
ครับ
โอ้ ใหญ่แท้พี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นว่าเล็บหนาขาใหญ่ของแท้ครับ
ครับผม
ราคาก็ถือว่าพี่ชัยเปิดไว้พอฟังเนาะ
ครับ
ถือว่าจับต้องได้นะครับ สำหรับพี่น้องที่หาควายไปจับสัตว์นะครับ หรือว่าเอาไปเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตเด้อ แนะนำครับตัวนี้
เบิ่งแข้งขาเหรอครับบ่าวต้อม <laughs> สูงยาวใหญ่ครับ อายุ 13 เดือนครับบ่าวต้อม
ยาวเนาะพี่ชัยเนาะ
ครับผม
อ่ะ ย่างจูงมาทางนี้ครับ มาทางเลย
เป็นห่วงหมู่ครับ หมู่ไปกินหญ้า
ว้า พี่ชัยถ่ายเพิ่นไหมครับ
ครับ
โอ้
สันหลังตรงเป๊ะเลยครับบ่าวต้อม ท้ายสวยท้ายดีครับ กกหางใหญ่ปลายหางยาวครับ
ลำตัวยาว
ครับผม
ความหนาความลึกชัดเจนนะครับ
ครับ
โอ้
ต้องรออายุอีกนิดนึงครับบ่าวต้อม
กล้ามเนื้อดีเลย
ครับ ควายไม่เคยกินหัวอาหารครับ
แต่ว่าสีผิวมันเป็นแดงๆเนาะ
ครับ เป็นควายนอนน้ำซ้ำครับบ่าวต้อมครับ
โอ้ แต่ว่ากระดูกนี่พี่น้องครับผมยอมรับเลย สำหรับพี่น้องที่
ขาใหญ่ครับ บ่าวต้อม
ที่กระดูกใหญ่นี่ ตัวนี้พลาดบ่ได้ครับ
ครับผม
วาง 30,000 ได้บ่เนาะพี่ชัยครับ
ก็โทรมาติดต่อสอบถามเบิ่งครับบ่าวต้อม ที่อยู่ที่ระยะทางใกล้ไกลครับ
ครับผม พี่ชัยครับ ตัวนี้เพิ่นได้เรื่องอย่างนี้ครับ
ในเรื่องโครงสร้างกระดูกแข้งขาใหญ่ครับบ่าวต้อม สันหลังตรง ยาวครับบ่าวต้อม หน้าโหนกหน้าหวาน อัตลักษณ์ชัดเจนครับ
ครับ คือการยืนการย่างเพิ่นนี่เขาเอิ้นว่าควายมีท่าเนาะ
ครับผม
ควายสิใหญ่นะครับ ควายงาม ควายมีสายนะครับ เพิ่นจะเป็นของเพิ่นเองนะครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งเด้อ เพิ่นยืนจิกพื้นดีๆนะครับ
ครับ เบิ่งขานะครับบ่าวต้อม ขาคนกับขาควาย
เนาะ
ขนาดควายน้อยๆ อายุ 13 เดือนนะครับบ่าวต้อม
รอไปเจียระไนจักหน่อยนะครับพี่น้อง ไปฝึก ไปกินอาหาร หรือว่าไปเลี้ยงดีๆจักหน่อย ผมคิดว่าตัวนี้ใหญ่แท้ครับ
ครับผม
อ่ะ พี่ชัยครับ ประวัติพันธุกรรมราคาอีกรอบ
ครับ นี่เป็นหลานเก้าเจริญนะครับบ่าวต้อม อายุ 13 เดือน ความสูง 135 36 ครับ เปิดในราคา 35,000 บาท ต่อรองได้ครับบ่าวต้อมครับ มีรถส่งเก็บเงินปลายทางครับบ่าวต้อม
ครับ คันพี่น้องมักควายแบบนี้สไตล์นี้เด้อ ควายที่หล่อที่สมส่วนนะครับ พี่น้องมีเท่าไหร่ครับ สู้เท่าไหร่คุยกับทางพี่ชัยครับ ไปเบิ่งตัวใหม่ครับ สุดท้ายครับ
ครับ รายการที่ 5 เป็นแม่เผือกนะครับบ่าวต้อม ความสูงอยู่ที่ 141 ครับ สถานะท้องอยู่ที่ 6 เดือน ตรวจท้องแล้วครับ เป็นแม่แยกลูกมานะครับบ่าวต้อม เป็นควายลูกที่ 2 ในท้องเนี่ยครับบ่าวต้อม
ราคาเปิดไว้
เปิดราคาไว้ 43,000 บาท ต่อรองได้ครับ มีรถส่งเก็บเงินปลายทางครับบ่าวต้อม
โอ้ พี่น้อง
รับประกันท้องครับบ่าวต้อม
ถือว่าเป็นในราคาที่น่าเลี้ยงเลยครับ สามารถจับต้องได้นะครับ สำหรับแม่เผือกแม่ใหญ่ๆนะครับ ลำตัวยาวนะครับ กระดูกแข้งขาดีนะครับพี่น้อง
ครับ หน้าหวานหน้าโหนกเขาใหญ่ๆครับบ่าวต้อม
ป๊าด สูงยาวนะครับพี่น้อง ป๊าด พี่ชัยครับ หน้าเพิ่นใหญ่ดีคักเนาะ
หน้าหวานหน้าโหนกครับ
ป๊าด เขาใหญ่แท้เลยครับ
ครับ ก็ยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่ เพราะเพิ่งแยกลูกออกมาครับบ่าวต้อม ลูกเพิ่นบ่ขายให้ครับ
หน้าคมหน้าหวานคักเนาะ
ครับ
สีผิวสีพรรณดีคักไหมครับ
ครับ
นี่พี่น้องคือเป็นควายเผือกแบบชัดเจนเลยครับ เล็บไหม ใสเลยครับ พี่ชัยรับประกันท้องเนาะ
ครับผม รับประกันท้อง มีคลิปตรวจท้องครับ เอาหมอมาตรวจแล้วครับบ่าวต้อม
ครับผม นี่พี่น้องครับ เป็นควายเผือกนะครับ ที่สวยนะครับ ครบนะครับ จบเลยครับ กับราคานี่ ถือว่าเป็นควายที่น่าเลี้ยงนะครับ น่าเก็บอีกแม่หนึ่งครับ บั้นทงบั้นท้ายครับ เบิ่งให้ชัดเจนครับ
ท้ายกว้างดีครับบ่าวต้อม หางกะยาวดี ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึง เพราะเพิ่งแยกลูกมาครับบ่าวต้อม
ถ้าเกิดแม่นเพิ่นอ้วนแล้วก็ท้องใหญ่เนาะพี่ชัยเนาะ
ครับ
เป็นควายเผือกที่แม่ใหญ่อีกแม่หนึ่งครับ
ครับผม
นิสัยใจคอนะครับ เป็นควายที่นิ่งที่เชื่องอีกแม่หนึ่งครับ ครับ ก็คือว่าเป็นน่าเลี้ยงครับ
ยังหัวหาลูกอยู่
โอ้ ลูกเพิ่นมาดีป่ะครับ
ลูกก็ดีครับ บ่าวต้อม เพิ่นบ่ขายให้ครับ
อ๋อ เพิ่นจ่งลูกไว้
ครับ
พี่ชัยครับ คันแม่นอ้วนมาเนาะ
ครับ
เป็นควายแม่ใหญ่เลยครับ เอาย่างให้พี่น้องได้เบิ่งจักหน่อยนะครับ สำหรับพี่น้องที่อยู่ทางไกลครับ คอใหญ่คอหนานะครับ พี่น้อง
หัวเชิดดีครับ กระดานเขาใหญ่ๆครับบ่าวต้อม
แต่ก่อนนี่ 150,000 200,000 แล่นตามกันครับ ควายเผือก
มาอยู่ครับบ่าวต้อม เผือกไร้กา มีกาเฉพาะจมูกนะครับบ่าวต้อม
ควายเผือกแม่นี่ครับ คือเพิ่นได้เรื่องหยังแน่สำหรับพี่ชัยครับ
ได้เรื่องความหนาความอ่างครับบ่าวต้อม แต่จะขาดน้ำเลี้ยงอยู่นิดนึง หน้าหวานหน้าโหนก กระดานเขาใหญ่ครับบ่าวต้อม ให้เขาควายเขาตัวผู้เลยครับบ่าวต้อม
เนาะ ก็คือหน้าใหญ่เขาใหญ่นะครับพี่น้อง ครับ อ่ะพี่ชัยครับผมมองว่าควายตัวนี้ถ้าเกิดอ้วนขึ้นมาคือเป็นควายแม่ใหญ่ครับ
แม่นครับ
ควายเผือกไซส์นี่แบบนี้ก็ถือว่าหายากนะครับ
ครับ ความสูงประมาณนี้ก็หายากแน่อยู่ครับบ่าวต้อม ครับ
เอ้าพี่ชัยครับ ประวัติพันธุกรรมราคาอีกรอบนึง
ครับ ความสูงเป็นแม่เผือกนะครับ ความสูงอยู่ที่ 141 ครับ สถานะท้องอยู่ที่ 6 เดือนครับบ่าวต้อม ตรวจท้องแล้วครับ เปิดในราคา 43,000 บาท ต่อรองได้ครับ มีรถส่งเก็บเงินปลายทางครับบ่าวต้อมครับ
ครับ
ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามแล้วก็อุดหนุนผมมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับบ่าวต้อมครับ
ครับ คลิปนี้ผมบ่าวต้อมและทางพี่ชัยครับ ก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ